สวัสดีจ้าทุกคนมาพาทัวร์พากินข้าววันนี้กินข้าวอะไร ข้าวผัด ข้าวผัดกับไส้อั่ว ไส้อั่ว อุ่นแล้วนะจ๊ะไส้อั่วอันนี้ ส่วนไส้กรอกกินไปแล้วเมื่อวาน เอวาเข้ามาเสียหาย
Ja, må jeg låne dig?
เอวากินข้าวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอวากินกันแล้วกินข้าวผัดเอวากินข้าวผัดกับอะไรนะ อันนี้เป็นอาหารเช้าแต่ของพาทัวร์เป็นอาหารจะเที่ยงแล้ว เอวากินข้าวผัด กินข้าวผัดกับ ไส้กรอก
Hvad var det for en tegneserie, du gerne ville have?
อืม
Hvad var det for nogle tegneseriebøger, du gerne ville have?
พ่อลูกเขาสองคนทำอะไร เนาะ
Ja.
มีอะไรจะคุยไหม
Wait.
กระต่ายเอ้ย กระต่ายไอ้วะเอเอเฮลดูโพไทยกระต่าย
Og
กระต่าย
อืม
Mit navn.
อืม
sådan.
กระต่าย โอเค
Okay.
กระต่ายซ้ำคณิน คณิน
Ja, jeg kanin.
ยะคณินกระต่าย พูดไทย
Den er så ikke på lager. Den er udsolgt.
พูดไทยกระต่ายพูดเดนคณิ น
Det ser ud som om. Nej, den er.
โอเค
Okay. Så jeg hedder kanin.
Sådan.
ได้กระต่าย
กระต่าย
De ved ikke hvor.
ยะพูดไทยกระต่าย
Den er ikke på lager. Den er ikke på lager.
ด้วย
Den er udsolgt.
อ่าพูดอี บัว
Så nu bestiller jeg den,
บัวเดนมาร์กเอเว
og så sender de den til os, når den kommer.
อืม
Okay?
มันอยู่ของเมืองไทยแลนด์เนี่ยกระต่าย
Mm.
โอเค Fordi du har en kendt samme de samme กระต่าย de samme kanin.
กระต่าย
กระต่ายฮะเช่นกระต่าย เช่นคณินเนาะ ฟันกระต่ายอีวานอะฟันกระต่าย
Nummer et og to til dig. Hej.
Okay. Gå.
พ่อลูกเขาทำอะไร ไม่รู้ในคอม
Hvad siger du?
Må jeg gå?
Ja, ja. Du er færdig nu. Det var kun lige det her.
อร่อยนะทุกคน เห็นหรือเปล่า เอาอะไรมา เอาอะไรมาตั้ง ไอ้ที่รองกับข้าวนั่นแหละมาตั้ง แหนมเขาอร่อย เอ้ยไส้อั่วเขาอร่อยมาก สั่งมาสองโล ให้เจดาไปโลนึง เอาถั่วก็
Nej.
เก็บไว้กินเองโลนึง แต่ตอนนี้หมดแล้วสั่งอีกแล้ว อืม ไส้กรอกก็อร่อย อืม ถ้าคนจะมาดูนะ ก็ไส้กรอกสั่งได้ที่ร้านบ่าวเมือง เฟซบุ๊ก บ่าวเมือง หรือเฟซเพจบ่าวเมือง อืม เป็นร้านอาหารของน้องหญิง อืม อร่อยมาก ไส้กรอกขนาดฝรั่งกินยังอร่อยเลย อืม แล้วแล้วไส้ไส้ก็ด้วย ปัตตะวัน
Smager godt.
หืม
Smager godt.
แม่ไอ้ก้อน ใจกัน
Ja.
มั้งแล้ว
Det ved jeg.
ซับตะเวนก็คือน้ำ เป็นเหมือนน้ำผลไม้ น้ำอย่างนี้ ผสมกับน้ำเปล่า เขาจะกิน เขาจะไม่กิน เขาจะไม่กินน้ำเปล่าโดยตรง ไม่ว่าเหมือนโมยายสิ สวยนะเสื้อ โอเค
Mm.
อืม อืม สวย สวย กินหนักๆไปตอนมื้อเช้านะ นี่มื้อ มื้อ มื้อตอนเย็น แต่มื้อตอนเช้าเที่ยงจะกินกาแฟ ส่วนนี้ก็กาแฟ เมื่อเช้ากินกาแฟ
Ej, hold nu op!
จะกินไม่หมด ข้าว ข้าวผัดก็ผัดใส่ไข่เฉยๆ ผัดแบบจืดๆเลย เพราะว่าให้เด็กๆกินกับไส้กรอก ไส้กรอกคนละชิ้น ลูกไส้กรอกเหลือสองชิ้น พ่อแม่ไส้อั่วเหลือสองชิ้นก็แบ่งกันคนละ คนละอัน <laughs> แต่ว่าแฟนเขาไม่กิน เพราะเป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยงเขาจะกินขนมปัง อีกคนก็รื้อขนมอีกคนก็วุ่นกับคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ว่ากินไม่ใช่ไม่ไม่หิวนะทุกคนที่ว่ากินน้อยเนี่ยไม่ใช่ ที่ว่ากินน้อยจริงๆ กินแค่นี้ กลางวันไปกินตอนเย็นอืม ตอนเย็นส่วนมากก็ประมาณทัพพีเดียวหรือสองทัพพีอืม ประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ว่ากินเฉยๆเพื่อทำคลิปนะอืมมันต้องมันต้องกินอืม มันต้องกินมันหิว อืมแล้วก็พอดีก็เออมีไส้อั่วก็ อืม ยังไม่มีคลิปไส้อั่วเลยเนี่ยกินอืม แต่กินน้อยแบบนี้เองอืมดูเหมือนจะอ้วนแต่กินน้อยอืม คนอ้วนเนาะ แค่ดมข้าวก็แค่ดมก็อ้วน เห็นพาทัวร์ทำกับข้าวบ่อยๆนะพาทัวร์ก็ทำให้ให้ลูกๆ ให้แฟนกินนะอืมตัวเองก็ บางทีบางครั้งน่ะ บางครั้งถ้าปวดฟันเนี้ยก็จะมานั่งอยู่กับต้องนั่งต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร กับทุกคนแต่ว่าไม่ได้กินอืม อาจจะทำซุป หรือไม่ก็ทำโจ๊กกินไปคนเดียวไปเลยอืมแต่ก็ต้องมานั่งอืม เพราะว่าเป็นมื้อเย็นเป็นมื้อที่สำคัญที่ครอบครัวต้องมานั่งที่โต๊ะอาหาร แต่พาทัวร์ก็ไม่เคยถ่าย ไม่เคยถ่ายเนาะคลิปกินข้าวกินอาหารเย็นเนาะเพราะว่าไม่อยากรบกวน แฟนนะว่าเออกินพอ แกก็บอกว่าเออทำคลิปทำได้แต่ว่าบางทีกินอาหารเย็นเราก็ไม่ได้กินไม่สุภาพกินอะไรเนาะเราก็กินตามภาษาเราแหละบ้านๆอ่ะอืม ได้กินแบบดีๆกินอะไรอย่างเงี้ยอืม กินน้อยด้วยแหละ กินกันแป๊บๆเดียวเองอืม แฟนก็กินทัพพีสองทัพพีลูกๆก็กินทัพพีบางทีลูกก็กินข้าวทัพพีเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถามเขาเนาะบางทีก็ให้ความเป็นส่วนตัวเขานิดนึงเรื่องกินข้าวเย็นอย่างเงี้ยนะ อืม เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเราก็ ไม่ได้คอเขานะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เรากินกันแบบนั้น <laughs> เรากินกันอย่างเงี้ย กินข้าวเราไม่ค่อยคุยนะเราจะดูทีวีกัน อืม เพราะเราจะมีทีวีตรงเนี้ย ตรงมุมมุมข้างข้าง อาหารนี่ดูทีวี มีต้นตะไคร้ด้วยนะ ต้นตะไคร้อยู่บนโต๊ะอาหารเลยเนี่ย ทีวีน้อยของเรา เราจะเปิดแล้วก็เราก็จะ จะดูกินข้าว ส่วนทางนี้ก็รกๆหน่อย สวนดอกไม้ สวนต้นไม้ มืดๆหน่อย เพราะว่าแสงเป็นหน้าต่างแสง มันมา อิ่มแล้ว อืม สุดท้าย ก็เหลืออีกชิ้นหนึ่ง ก็เก็บไว้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้โทรไปสั่งเขาอีกแล้วว่าจะเอาอีก เอาไส้กรอกสอง เอาไส้อั่วสอง อืม กินไว กินไวแล้วก็กิน กินแค่นี้ ไงคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ สับต้นตะไคร้ <laughs> แล้วกดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะไม่ไปพลาด จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ วันนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย